สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านคนรักบอนสีนะคะ สวัสดีเช้าๆของวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้วันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ สวัสดีกันยามเช้านะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ป้านันจะมาจัดโปรให้ราคา 70 บาททุกต้นทุกกระถางนะคะ จับอะไรก็ 70 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ 50 บาท แล้วก็ใครสนใจต้นไหน ต้นอะไรก็จดชื่อบอน จดราคาบอนโทรหาได้เลย เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทร 0812810775 นะคะ เพื่อนๆจ๋าชอบต้นไหนชอบต้นอะไร 70 บาทหมดทุกต้นนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยวันนี้ 70 บาททุกต้นทุกกระถางนะคะ วันนี้ป้านันเคลียร์ที่หน้าบ้านเนาะที่เก็บมาจากกลางนาแล้วป้านันจะเคลียร์ที่หน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะ ใครสั่งวันนี้ก่อนเที่ยงป้านันจัดส่งให้ทันนะคะ แต่ถ้าหลังเที่ยงไปแล้วป้านันจะจัดส่งให้วันจันทร์นะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็ถ้าใครสั่งช่วงถึง5 โมงเช้าป้านันจัดส่งให้ทัน เพราะว่าไปรษณีย์เปิดถึงเที่ยงครึ่งวันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะป้านันลืมบอกเบอร์โทรป้านันเนาะเบอร์โทรป้านัน 0812810775 นะคะ เพื่อนๆจ๋าชอบต้นไหนต้นอะไรก็โทรมาได้เลย แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะ เพจ Facebook ก็ชื่อสุนันท์มณีพาสนะคะ ช่องเพจ Facebook นะคะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนี้จะเป็นพระนารายณ์พระนารายณ์นะคะ เพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลย กัดสีไปคือเรียกว่าไปเปลี่ยนกระถางดูความสูงนะคะ เพื่อนๆจ๋าความสูงใหญ่อ้วนเลยนะคะ กัดสีกันเรียบร้อย มีจำนวนนะคะ เพื่อนๆจ๋า70 บาททุกกระถางดูนะ ดูใบดูใหญ่ความใหญ่ของเขานะคะความสูงไม้บรรทัดกว่าเลยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าต้นใหญ่ๆอ้วนๆกันเลยป้านันไม่ได้เปลี่ยนกระถางหกนะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนมันก็จะแพ็คยากไปยากเนาะมันเปลืองพื้นที่ไม่ใช่ว่าแพ็คยากหรอกมันก็แพ็คง่ายนี่แหละ แต่มันเปลืองพื้นที่นะคะป้านันให้ต้นละ70 บาทนะคะ ต้นเท่าๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าต้นอ้วนๆใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยนี่ดู สวยมากเลยท่านผู้ชมจ๋าป้านันมาให้70 บาทนะคะ พระนารายณ์ พระนารายณ์พระนารายณ์ ต่อไปนะคะ จะเป็น อันนี้จะเป็นสุดรักอันนี้สุดรักนะคะอันนี้จะเป็นพริกกับเกลือพริกกับเกลือนะคะต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ทุกกระถางนะคะป้านันจับแล้วมันเดี๋ยวมันเกาะกันเนาะ อันนี้จะเป็นแพนด้าหน้าเขียว นี่เลยเปิดๆอย่างนี้กันเลยนะคะท่านผู้ชมใหญ่ๆกันเลย แล้วอันนี้ ศิรานักปราชญ์ศิรานักปราชญ์เพื่อนๆจ๋า ศิรานักปราชญ์ไซส์ใหญ่ๆกันเลยป้านันมาให้70 บาทนะคะแพนด้านี่ก็ไซส์ใหญ่กันเลย อันนี้จะเป็น ดวงอัมพรดวงอัมพร ก็มีแต่ไซส์ใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยวันนี้ป้านันมาเคลียร์ที่นะคะมา โอ้โหเกาะกัน นี่เลยป้านันมาเคลียร์ที่หน้าบ้านให้มันโล่งๆหน่อยนะคะ จัดเลยโละราคานี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธง หนุมานเชิญธงก็ให้อยู่ที่70 บาทนะคะทุกต้นเลย มี ตรงนี้จะเป็น สุโขทัย2เพื่อนๆจ๋าสุโขทัย2ป้านันเอามาให้ราคา70 บาทคือสวยๆเลยแข็งแรงนะคะอยู่นอกตู้นะคะ มีทศกัณฐ์ด้วยทศกัณฐ์ ยักษ์ลนพักยักษ์ลนพักก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋า ยักษ์ลนพักนะคะ มีสุโขทัย2ยักษ์ลนพักดูเขาสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าขนาดเริ่มกัดสีนะคะ อันนี้ริมขอบฟ้าเพื่อนๆจ๋าป้านันไม่ยกนะคะสูงแล้วต้นสูงใหญ่เลย ริมขอบฟ้า อันนี้จะเป็นสมิงพระรามสมิงพระรามนะคะเพื่อนๆจ๋า สมิงพระรามบอกชื่อได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่หยกกำมะหยี่นะคะไซส์ใหญ่กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หยกกำมะหยี่ อันนี้จะเป็นนกหัสดายุนี่ของนกหัสดายุนะคะเพื่อนๆจ๋า70 บาทนะคะ70 บาทเนี่ยใบเขามุนกันอยู่นี่70 บาท3กระถาง ซื้อครบ5กระถางป้านันแถมให้1ต้นนะคะ1กระถางนะคะ นี่ไก่ฝรั่ง นี่ไก่ตัวงาม เลือกได้รวมได้กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเลือกได้รวมได้ นี่จะเป็นมัจฉานุ นี่จะเป็นม่านนางพิมพ์หรือว่าไก่ ชวนประคอง นี่ขุนสามชนนี่ขุนสามชนนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่เป็นเพชรพิรุณ นี่เพชรพิรุณ อันนี้ก็มัจฉานุอีกไซส์ใหญ่กันเลยนะคะวันนี้นะป้านันยกไม่ได้เดี๋ยวมันเกาะกัน อันนี้จะเป็นมหาโลหะนี่โอ้โหไซส์ใหญ่เพื่อนๆจ๋าสี เข้มเลย มหาโลหะนะคะ อันนี้จะเป็น มง ทรัพย์มงคลหรือมงคลทรัพย์ป้านันก็ให้70 บาทเหมือนกัน3กระถาง200กันเลย ใครเอา3กระถางป้านันคิด200แต่จะซื้อครบ5กระถางนะคะ ซื้อครบ5กระถางกระถางละ70 บาทป้านันแถมให้1กระถางเลยเอาอย่างนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่จังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่ป้านันก็ให้อยู่ที่70 บาทนะคะวันนี้นะคะ นี่จังหวัดลำพูนจังหวัดลำพูนก็ให้อยู่ที่70 บาทนะคะวันนี้จับอะไรก็70นะคะเพื่อนๆจ๋า จับอะไรก็70อันนี้เป็นม้ากันทกะฟอร์มกอ อันนี้ก็70นะคะ70 บาทอันนี้จะเป็นทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์นะคะ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลย70 บาทนะคะซื้อครบ5กระถางแถม1นะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็สวยนี่ก็สวยเพื่อนๆจ๋าป้านันก็ให้อยู่ที่70 บาทนะคะ วันนี้จะพูดแบบ นั่นๆเลยมีแต่ไซส์ใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋าจับอะไรก็70 บาทเอาแคปได้แคปนะคะ มีแต่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย70 บาท3กระถางถ้าเอาแค่3กระถางป้านันคิด200แต่ถ้าซื้อครบ5กระถางป้านันแถมให้เลย1กระถางนะคะ อันนี้จะเป็น <coughs> มหาดไทยมหาดไทยนะคะ ใครจะเอามหาดไทยป้านันก็ให้อยู่ที่70 บาทนะคะวันนี้นะคะ อันนี้ก็สวยอันนี้สุรพล สุรพลนะคะ สุรพลมี2กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ธาตุบางแก้ว เทพประสิทธิ์ เทพประสิทธิ์หรือเทพพิทักษ์เทพพิทักษ์ เทพพิทักษ์เทพพิทักษ์นะคะ70 บาทเลย อันนี้ปีกกินนารีปีกกินนารีมีลูกออกมาแล้วนะเพื่อนๆเขายุบไปแล้วเขาออกมาใบ หนึ่งแล้วก็พร้อมลูกนะคะเพื่อนๆจ๋าให้70 บาทนะคะ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆกันนะคะวันนี้ อันนี้ทับทิมบุรพาทับทิมบุรพาก็กำลังกัดสีไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า70 บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยเนาะ นี่นะคะ แคปได้แคปกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแคปได้แคปอันนี้จะเป็นมนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ก็ให้70 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า มนต์สวรรค์ก็70 บาท อันนี้จะเป็นพญาสุรเสนกำลังกัดสีมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า พญาสุรเสน อันนี้จะเป็น ท้าวจันทชน ท้าวจันทชนนะคะ ท้าวจันทชน อันนี้จะเป็น อะไรนะ ป้านันลืมชื่ออีกแล้ว อันนี้เกาะแก้ว เกาะแก้วนะคะ อันนี้จะเป็นเกาะแก้วพิสดาร70 บาทนะคะ 70 บาททุกต้นทุกกระถางนะคะ วันนี้นะคะ ซื้อครบ 5 ต้นแถมให้ 1 ต้นเลย ถามได้เลยนะคะ วันนี้เอาเป็นโปรโมชั่นนี้เลยนะคะป้านันให้โปรโมชั่นนี้เลย 70 บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ อันนี้อะไรโฉมปาดป้านันไม่ได้หยิบโฉมปาดนะคะ เพื่อนๆจ๋า2ต้นในกระถางนะคะ โฉมปาดนะคะ ก็ให้ 70 บาทเหมือนกัน 70 บาทซื้อครบ 5 กระถางแถม 1 นะคะ วันนี้นะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่ 50 บาทเหมือนเดิม แล้วก็ ถ้าใครซื้อแค่ 3 กระถางก็ 3 กระถาง 200 ค่าส่ง 50 บาทเหมือนเดิมนะคะ ลดให้กันอย่างละหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูข้างที่ป้านันคัดไซส์ใหญ่ๆอีก ข้าง วันนี้ป้านันให้บอนนอกตู้นะคะ เพื่อนๆจ๋า70 บาทเลือกได้เลยนะคะ 70 บาทเลือกกันเลย อันนี้นะคะที่ป้านันเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันแต่ว่าดินเขาจะยุบหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าว่าใครเอฟต้นไหนต้นอะไรก็ถ้าจะให้ป้านันเปลี่ยนดินหนุนดินไปให้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าว่าจะไปเปลี่ยนเอง เพราะว่าไปที่บ้านจะไปเปลี่ยนเองกระถาง6กระถาง8ก็ไปแบบนี้ก็ได้เนี่ย แต่ละกระถางนะคะพญาพันวังเนี่ยก็เขามีลูกแล้วนะคะ เพื่อนๆดินเขายุบแล้วเขามีหัวเขาลูกขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีเขาเรียกอะไร บอนนอกตู้เขามีหัวหมดแล้ว แล้วแข็งแรงด้วยเพื่อนๆจ๋าป้านันให้70 บาทนะคะ วันนี้จัดโปรให้70 บาททุกต้นทุกกระถางนะคะ ถามได้เลยนะคะ วันนี้นะบอกว่าเอาบอนนอกตู้ป้านันนะคะ เพราะป้านันจะเคลียร์ที่นะคะ มีใบไม่ดกเพื่อนๆใบไม่ดกแต่นางออกมาแล้วนางสวยเลย คือแข็งแรงเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่นอกตู้เนาะอันเนี้ยถ้าบอนนอกตู้มันจะใบไม่ดกอย่างนี้แหละเพื่อนๆจ๋าป้านันก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆสำหรับคนที่ว่าไปเลี้ยงนอกตู้คือแบบไปแล้วไม่ต้องห่วงอะไรเลย เพราะว่าอยู่ตรงนี้เขาก็นอกตู้อยู่แล้วเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าถึงจะใบสองใบแต่ว่าหนึ่งเขามีหัวสองเขาแข็งแรงนะคะโอ้อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอะ ป้านันลืมชื่ออีกแล้วซับ ทวีคูณอะไรสักอย่างซับทวีคูณ อันนี้นะคะนี่ป้านันก็ให้70 บาทไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนอกตู้นะคะเพื่อนๆจ๋า ซับทวีคูณอันนี้จะเป็นเรือนหลวง จากเขายุบไปแล้วพอเขาขึ้นมาใหม่เขาจะสวยเลยเพื่อนๆขึ้นมาใหม่ ป้านันไล่ตัดใบเขาเพราะว่าเขาสูงจัด ตอนที่เขาอยู่ในตู้พอเปิดตู้ป้านันไล่ตัดใบเขาเลย ใครจะถามอะไรหรือว่าใครเห็นอะไรแวบๆที่ป้านันไม่ได้พูดนะคะก็ทักถามมาได้นะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้บ่อเงินต้นเบ้อเร่อเลย เบอร์โทรป้านันก็0812810775นะคะเพื่อนๆจ๋า ป้านันไม่ได้บอกชื่อหมดทุกต้นเนาะป้านัน ส่องให้ดูเอานะคะต้องการต้นอะไรก็ทักถามมาได้เลยวันนี้จะทำคลิปสั้นๆนะคะแค่พาเหมือนพาชมสวนเนาะ พาชมที่ว่าบอนนอกตู้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะมีอยู่หลายแปลงอยู่ที่ป้านันคัดไป เลือกเอานะคะเลือกเอาภาพแดดส่องมากเลยเพื่อนๆจ๋าวันนี้แดดดีมากเลย สำหรับวันนี้ป้านันก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครเห็นอะไรแวบๆผ่านตาก็ถามได้นะคะ70 บาททุกต้นทุกกระถางบอนนอกตู้นะคะ ทุกต้นทุกกระถางซื้อครบ5แถมให้1ค่าส่งเหมาอยู่ที่50 บาทเหมือนเดิมแต่ถ้าใครซื้อ3กระถางให้200ค่าส่งเหมาก็อยู่ที่50 บาทเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับวันนี้ป้านันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของป้านันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ